ตัวเองเป็นกราฟิกเนาะแล้วก็ตอนนั้นเรียน
อืม อืม
แล้วเวลาที่แบบลูกค้าโทรเข้ามาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันรบกวนเวลาเรียน เราก็เลยไปจ้างน้องคนหนึ่งให้วันละสามร้อยบอกมารับโทรศัพท์ให้หน่อย
อืม
แล้วก็อยู่ในคอนโด
อืม
เรานั่งออกแบบในคอนโดน้องก็อยู่ในคอนโดแล้วก็ทำงานด้วยกัน
อ๋อ น้องผู้หญิง
น้องผู้หญิง
อ๋อ โอเค โอเค ก็จะมีน้องคนหนึ่งที่ทำงานกับเราที่คอนโดอ่ะรับ
เออทางน้องคนหนึ่งเที่ยวคนหนึ่ง
พี่คะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูรับงานให้พี่
เออซึ่งเราก็ไม่อยู่นะเราก็คือเราเรียนอยู่เรียนวิศวะ
อ๋อเราเรียนหนังสืออยู่ โอเค งั้นแปลว่าออฟฟิศนี่ก็คือหอพักนักศึกษาเนี่ยแหละ ใช้คำนี้เลยดีกว่า โดยจ้างคนหนึ่งคนมารับโทรศัพท์
มารับโทรศัพท์
อ่าเพื่อรับงาน
เออเขา ใช่เขาก็รับงานบอกว่าลูกค้าต้องการนู่นนั่นนี่นะต้องการพิมพ์นี่พิมพ์นั่นพิมพ์โน่นพอเรากลับมาตอนเย็นเราก็จะมาดูออเดอร์จากนั้นเราก็รับไฟล์ลูกค้ามาทำให้แล้วเราก็ส่งพิมพ์ต่อไปแล้วเราก็ไปเรียน
อืม อ๋อ อ๋อ
ใช่คอนเซ็ปต์เป็นยังไง
โอเค เราก็คือใช้วิธีเนี้ยจนงานเยอะขึ้น
ก็งานเยอะขึ้นเออจากคอนโดหนึ่งก็เริ่มเป็นสองคอนโด
อ๋อ เป็นสองคอนโด
เออเช่าห้องข้าง
แล้วก็ห้องข้างๆเป็นน้องผู้หญิงต่อ
ห้อง ไม่ใช่ห้องข้างไว้เก็บของ
อ๋อโอเค อ๋อ ห้องข้างไปเก็บของ ของอะไรคะ
เวลาโรงพิมพ์เขามาส่งของให้เราอะเราเป็นเว็บเนาะเราเป็นนายหน้าเราจะไม่สามารถให้เขาไปส่งที่ลูกค้าได้เลย
อืม อื
ไม่งั้นเขาก็จะรู้ว่าเราสั่งที่ไหนเราก็ต้องเอาของเนี่ยมาสต็อกไว้ที่ห้องก่อน
ม อืม อืมอืม
แล้วเราค่อยขับรถอะไปส่งลูกค้าเอง